ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมอสโตครีเอเตอร์ n n e l ในการดูดวงเสียงไทยทำนายไพ่ย,ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้ในช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทำบุญไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเควันนี้เราก็จะมาดูซิตูเอชชิพกันนะครับเสียงทยทำนายสถานการณ์ในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทั่วไปหรือเน้นไปที่สถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้วันนี้มากันในหัวข้อที่ว่า ในที่สุดเขาจะเลือกคุณเออในที่สุดเขาจะเลือกคุณมาเสียงทายกันนะครับนะเสียงไทยเปิดไพ่กันสดๆเช่นเคยว่านในที่สุดเขาจะเลือกคุณซิตูเิชชิพวันนี้จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่มารับชมไปพร้อมๆกันนะครับแนะนำว่าให้ดูตั้งแต่ต้นจนจ,นจบอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับและบางทีไพ่อาจจะบอกถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอื่นๆที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับเออ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับมาเริ่มกันเลยวันนี้ซิทชั่นชิปจะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ไพ่ใบแรกวันนี้คือโอ้โหเดอะโฟลลลามาเลยใบยแรกคุณหรือเขา ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่มีโอกาสที่พลังงานสลับฝั่งกันได้หรือจะเป็นทั้งสองคน2ท่านเลยก็ได้นะครับความเดอะฟูแบบนี้เราทราบกันดีตามหน้าไพ่อ่าพลังงานหน้าไพ่ตามความหมายตำราสากลว่าไวเดอะฟูคือความเบิกบานจิตอิสระขั้นสุดชีวิตนี้ไม่กลัวอะไรอีกแล้วประมาณนี้ S 1> <S 1> ข้อดีคือความเบิกบานใจสําราญใจแต่มีข้อต้องเตือนเล็กน้อยคืออย่าประมาทนะครับเดี๋ยวฟูเขาออกจะลันลาแต่ดูจะประมาทไปสักนิดหนึ่งยืนลันลาริมหนา้าผาตามภาพแบบนี้แต่คุณไม่ต้องกังวลน,นะครับตราบใดที่คุณยังมีความระแวดระวังในชีวิตคุณจะยังมีความสุขดีอย่างแน่นอนนะครับโอเคมาดูกันต่อนะ และยังบอกได้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้ของคุณเป็นไปแบบสบายๆเป็นไปได้ที่คุณกําลังคบหากับใครแบบสบายๆไม่คาดหวังกันมากเกินไปแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคมาดูกันต่อนะแล้วก็อืดูให้ต่อเนื่องดูให้ตลอดจากดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ <c oughs> ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเป๊ะเลยเดีเอมเปอออกมาใบนี้ไม่ธรรมดาไพ่จักรพรรดิตัวแทนของราศีเมษก็เด่นแล้วก็ ความเป็นคนแข็งแกร่งมีอำนาจวาสนาบารมีนะ ไม่ว่าจะมีอำนาจวาสนาบาร,รมีตั้งแต่เกิดเรียกว่าเกิดในตระกูลสูงตระกูลข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่มีความรับผิดชอบสูงหน้าที่การงานดีหรือแม้แต่ทํางานเกี่ยวกับการปกครองมียศมีตําแหน่งแบบนี้ก็โดดเด่นไม่ว่าเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็าแล้วแต่นะครับหรือไม่จําเป็นต้องเกี่ยวกับตําแหน่งใดๆแต่ใบนี้ทํานายได้ด้วยว่าชีวิตคุณมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เสมอหรือตัวคุณนั่นแหละที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสําเร็จประสบความสําเร็จได้ด้วยตัวเองประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อ พลังงานสามารถเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเออเอ็มเพอเรอร์ออกมาแบบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีทั้งเดอะฟูลทั้งเอ็มเพอเรอร์ผู้ที่มีความสุขและมีความสําเร็จในชีวิตนะครับโอ้โหหกดาบ six of swords รักทางไกลหรือไม่สถานการณ์ช่วงนี้นะครับรักทางไกล6ดาบระยะห่างทางไกลล,ล่องเรือตามภาพนี้ข้ามน้ําข้ามทะเล มีโอกาสที่คุณจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะไม่ว่าจะคบหาคนทางไกลอยู่แล้วหรือกําลังจะคบกันหรือกําลังศึกษาดูใจกันแม้แต่เพิ่งเริ่มคุยกันถ้าเพิ่งเริ่มคุยกันขออนุญาตแนะนําตามตรงว่าเช็คให้ดีว่าเขามีตัวตนอย่างไรหรือไม่นะครับระวังโดนหลอกนะสมัยนี้นะครับแต่ถ้าเคยเจอกันแล้วรู้จักตัวตนกันแล้วมีตัวตนแน่นอนพิสูจน์ทราบได้ว่าบ้านอยู่ไหน ทําทอะไรเป็นใครที่ไหนแบบนี้ก็ลองคบหาดูได้ใบนี้มันเป็นเนื้อหา,อาเป็นตัวแทนของความไกลกันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระยะทางจริงๆคุณอยู่ไกลกันจริงๆหรือบางทีคนไม่ได้ไกลกันมากแต่รู้สึกห่างเหินทางใจก็เป็นไปได้บางท่านเจอกันแทบทุกวันแต่ห่างเหินทางใจก็เป็นไปได้นะครับคุณมีอะไรที่ผิดใจกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่บอกกันหรือเปล่ามีอะไรแอบไม่พอใจกันหรือเปล่าในบางท่านนะ บางท่านเท่านั้นนะครับแต่ท่านที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลน,นะแล้วก็โอ้าถ้วย Ni ยอับคร คุณมีความสุขดีด้วยตัวเองทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนที่มีความสุขดีได้ด้วยตัวเองโดยแทบไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกสักเท่าไหร่เรียกว่าใบานี้เป็นไพ่ของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ตามมาัตรภาพจะมีคู่มีคนรักหรือไม่ก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่แต่สถานการณ์ชักนําพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันแล้วต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า เริ่มจะขาดกันไม่ได้อืเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเติมเต็มชีวิตเรามีเก้าถ้วยแล้วถ้วยที่หายไปหนึ่งใบคือเขาใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้คุณและเขาต่างคนต่างฝ่ายต่างเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับน่าสนใจอืและถาาุน้ําก็เด่นเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับเพราะนี่เป็นการเสี่ยงไทยนะ,ะการเสี่ยงไทยดูได้ทุกธาตุทุกราศีดูได้ทุกท่านและคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โอ้อสุวินไม้เท้าในอบวนสมีใครบางคนกำลังร้อนใจอยากคอมมิตเมนต์อยากสารสัมพันธ์อยากรวบตึง อยากกระชับความสัมพันธ์เข้ามาเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้แต่ผมมองว่าตอนเนี้พลังงานจะมีแนวโน้มมาทางฝั่งคุณตาราสากลว่าไวอัลสเนไม้เท้าออกมามีความกระตือรือร้อนอยากกระชับความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าคุณอยากคอมมิชเมนต์กับเขาอยากขอสถานะจากเขาแต่เขายังไม่ให้สถานะหรือเขายังคงนิ่งเฉยอย,อยู่อ่านทีท่าไม่ออกอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เดี๋ยวมาดูกันต่อสิว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรและสถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่ในที่สุดเขาจะเลือกคุณผมเชื่ออย่างนั้นอืฮา <c oughs> จริงด้วย justice ไพ่ของคนราศีตุลก็เด่นแล้วก็เป็นตัวแทนของความยุติธรรมนะ ความยุติธรรมในบริบทนี้ผมทํานายตามหน้าไพา่ตามตําราสากลว,ว่าคุณมีโอกาสได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่เองว่าถ้าคุณอยากได้สถานะจากเขาอยากมีการคอมมิตเมนต์ใดๆเกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นถ้าเขายังไม่ให้สถานะคุณไม่ต้องรีบร้อนอย่าไปกดดันเขาใช้ชีวิตตามปกติเดี๋ยวดีเอง ตอนนี้เขาหรือเธอกำลังชั่งใจอยู่กำลังพิจารณาคุณอยู่ว่าควรจะให้สถานะกันเมื่อไหร่ควรจะคบหากันลึกซึ้งแน่นเหนียวมากขึ้นหรือไม่อย่างไรอะไรประมาณนี้คุณอยู่ในสายตาเขามาโดยตลอดนะครับนะ ความมัศวินไม้เท้า,มาเมื่อกี้ตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าคุณอยู่ในสายตาเขามาโดยตลอดบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวแต่เขาหรือเธอส่องคุณตลอดดูพฤติกรรมคุณมาตลอดเรียกว่าคุณเป็นที่สนใจของเขามานานแล้วเช่นกันไม่ใช่เพียงคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณแต่เขาอาจจะยังลังเลด้วยความที่นะเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกแล้วก็อาจจะเคยมีความเจ็บปวดทางจิตใจมาไม่อยากเจ็บซ้ำสองอะไรแบบนี้ทำให้เขาค่อนข้างรอบคอบในการตัดสินใจนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ สถานการณ์นี้จะใช่ของคุณหรือไม่ในที่สุดเขาจะเลือกคุณไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณเสนอตัวจะทำอะไรหรือแม้แต่ไปสมัครงานผมว่าคุณจะได้อทำไปเล่นไปในที่สุดเขาจะเลือกคุณไม่ว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องใดๆในชีวิตโอ้โหแปดถ้วยชัดเลยพูดไปเมื่อกี้ว่าคนคนนี้อาจจะเคยมีประวัติที่เจ็บช้ำน้ำใจมาหรือผิดหวังใดๆมา ทำให้เขาหรือเธอจะต้องรอบคอบในการเลือกคู่เป็นพิเศษนะครับอย่าไปกดดันเขานะว่าจะต้องอคบชั้นภายใน2เดือน3เดือนถ้าไม่ให้สถานนะจะไม่คบแล้วอะไรแบบนี้อย่าทำอย่างนั้นนะขออนุญ,ญาตแนะนำนะครับให้คบกันไปแบบสบายๆถูกใจก็คบกันไปเออเดี๋ยวมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเองตอนนี้ผมมองว่าถ้าเป็นฝั่งเขานะ คุณให้เวลาเขา move on อดีตสักหน่อยก็ดีบางคนไม่ได้แปลว่าจะต้องอกหักผิดหวังมาเสมอไปบางคนอาจมีปัญหาอื่นๆอาจจะเคยมีปัญหาตกงานมีปัญหาหนี้สินหรือครอบครัวไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้ให้เขาแก้ปัญหาของเขาให้เขา move on ปัญหาของเขาเดี๋ยวดีเองเพอเขาสบายใจขึ้นเขาจะเริ่มสนใจคุณมากขึ้นและมีโอกาสที่จะมาให้สถาน,นะกันเออและจะได้หรือไม่ได้มันลุ้นกันนะครับแต่ผมว่าได้นะ ตามสถานการณ์วันนี้นะสถานการณ์วันนี้จะเป็นของคุณหรือไม่ในที่สุดเขาจะเลือกคุณผมเชื่ออย่างนั้นว่ากันตามความเชื่อหนึ่งไม้เท้าเขาเลือกคุณแน่นอนเขาเลือกคุณแล้วในใจเขาเลือกคุณแล้วนะครับแต่เขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้บอกเท่านั้นเองนะ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ขอให้ใจชื้นไว้เลยว่าลึกๆคนที่คุณเล็งอยู่คนที่คุณคุยอยู่คนที่มีน้ำใสใจจริงต่อกันดูมีทีท่าเหมือนจะชอบกันแต่มันมีความเอะในใจว่าตกลงจะชอบกันจะรักกันหรือไม่อย่างไรเขาชอบคุณเขาถูกใจคุณมากและในที่สุดเขาจะเลือกคุณในใจคุณเขาเลือกคุณไปแล้วเงียบๆแต่ที่เขายังไม่แสดงออกเพราะเขายังต้องการแน่ใจต้องการความแน่ใจต้องการดูคุณให้แน่ใจอีกสักพักแม่ใจชื้นละ ขอไพ่ขยายอีกสักหน่อยสิเออไม่ธรรมดาวันนี้ในที่สุดเขาจะเลือกคุณเชื่อมั่นในพลังงานไพ่นะครับเราเชื่อมั่นในไพ่ทาร์โรค,ความแม่นยำเกิน80-90%เปอรเซผื่อใจไว้สักส0เปร์เซ็นสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อืปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็คืออะไรเศรษฐกิจสังคมโลกคนแวดล้อมเยอะแยะไปหมดนะครับนะถ้าจะบอกว่าแม่นยำร้อยเก็เวอร์เกินไป ให้ไว้90%สอเพอเผื่อใจไว้1 0สําสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้แล้วหกถ้วยก็ออกมาโอ้โหความสัมพันธ์นี่ดีงามคุณกับเขาควรจะรู้จักกันแล้วสถานการณ์นี้ซูเอชันนี้เป็นของคนที่รู้จักกันแล้วถ้าคนที่ยังใหม่ต่อกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยเพิ่งจีบกันเพิ่งทักทายกันอาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ตรงสักทีเดียวแต่ถ้าคุณรู้จักกันแล้วคบหากันมาสักพักหนึ่งแล้วนี่คือดวงของคุณรับไว้ได้เลยนะนี่เป็นสถานการณ์ของคุณในที่สุดเขาจะเลือกคุณจริง คุณกับเขามีความสัมพันธ์กันมาเนิ่นนานไม่ว่าจะเป็นทางใจทางกายหรือว่าทางสังคมหรือแม้แต่ในความเชื่อคือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันมาจากอดีตชาติอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเป็นคู่รักกันมาแม้แต่เป็นพ่อแม่ลูกกันมาในอดีตชาติตามความเชื่อนะหกถ้วยเนี่ยนะตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ที่แน่ในชาติพพปัจจุบันเห็นเลยไม่ต้องไปพึ่งพาความเชื่อคือคุณกับเขามีน้ำใสใจจริงต่อกัน เออและเขามีแนวโน้มที่จะชอบคุณผมบอกแล้วว่าเขาเลือกคุณไว้ในใจแล้วแต่เขายังไม่แสดงออกเขาขอดูคุณให้ชัดๆอีกสักระยะหนึ่งเออมาลุ้นกันสถานการณ์วันนี้ในที่สุดเขาจะเลือกคุณอืแล้วจะมีโชคดีอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากเรื่องความรัก โอ้โห,โ,หโ,หโหพูดไม่ตันขาดคำโชคดีด้านอื่นบ้างไหมนอกจากเรื่องความรักได้ไพ่ราชินีเหรียญตำราสากลว่าไว้ว่าอืมใบนี้เป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดพลังงานสลับฟังกันได้คำทำนายแรกตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาก็แล้วแต่ต่างมีฐานะดีพื้นฐานครอบครัวดีตัวตนดีเรียกว่ามีความเพียบพร้อมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่จําเป็นว่าจะต้องร่ํารวยระดับมหาเศรษฐีตามไพ่ใบนี้แต่บางท่านอาจจะรวยมากๆจริงๆก็ได้หรือบางท่านมีกินมีใช้สุขสบายก็ได้แม้แต่ท่านที่ยังบอกว่ายังลําบากอยู่ใบนี้ยังบอกด้วยว่าอนาคตมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้และฐานะดีขึ้นโดยลําดับตามความขยันขันแข็งและตามความศรัทธาประมาณนี้คุณอยู่ในช่วงดวงดีถ้าคุณลําบากคุณจะสบายยิ่งขึ้นนะบอกเลยว,ว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้เสมออย่าก,กดข้ามใครดูมาโดยตลอดไม่กดข้ามผมยินดีด้วย คนที่ลำบากอยู่มีโอกาสสุขสบายขึ้นคนที่สุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นและเขาเลือกคุณใน,ในสายตาเขาเขามองคุณดีงามมากเช่นเดียวกันที่คุณมองเขาคุณมองเขาดีมากดีงามมากๆใน,ในสายตาคุณเขาก็มองคุณดีงามมากๆในสายตาเขาเช่นเดียวกันมาขออีกสักใบสิชัดๆไปเลยวันนี้ฟันทงชัดๆในที่สุดเขาจะเลือกคุณเล,เลือกไหมเลือกไหมเลือกไหมเลือกเออ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณโอ้โ oh ห The World ออกมาหายห่วงตำราสากลว่าไว้ว่า complete จบบริบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้นมีความสุขร่วมกันประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆก็แล้วแต่คุณที่คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ Situation Ship วันนี้เป็นของคุณรับไว้ได้เลยนะครับนะในที่สุดเขาจะเลือกคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ The World นี่แถมให้ว่า คุณจะประสบความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องที่คุณรออยู่นะครับโอเครับไว้เลยนะครับขอบพคุณทุกกาติดตามขอให้มีความสุขความจเจริญและมีโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ